บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ บทนมัสการ มาตาปิตุคุณ และอาจริยคุณ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีน้องๆม สี่ ที่น่ารักนะอ่าเปิดมาเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกเลยของหลายๆโรงเรียนนะ แล้วก็ น้องก็อาจจะเจอพี่เป็นเทปแรกนะก็แนะนำตัวกันก่อนนะพี่พี่ก็ชื่อพี่อเนกนะอ่าวันนี้จะมา พูดเนี่ยก็จะมาเล่าเรื่อง บทนมัสการมาตาปิตุคุณแล้วก็อาจริยคุณให้น้องๆฟังนะก็ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สั้นนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานกับเรื่องนี้นะไม่นานของพี่อาจจะครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีอยู่นะน้องนะเออเพราะฉะนั้นก็ ขอให้น้องทำใจไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครเจอพี่มาก่อนนะนี่พี่เป็นพี่เป็นสายขี้โม้พี่เป็นสายขี้โม้ขี้เมานะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เป็นวรรณคดีพี่ จับมาเมาจับมาโม้ให้หมดนะฮะ อ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพร้อมยังพร้อมยังเราจะเข้าสู่บทเรียนแล้วนะ อ้าวพร้อมยังพร้อมแล้วนะงั้นเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะบทนมัสการมาตาปิตุคุณและอาจริยคุณเนี่ยมันคืออะไรนะบทนมัสการนมัสการคือการการนำความเคารพนะการนอบน้อมนะนมัสการใครนมัสการมาตามาตาคือแม่มาตามารดาเนี่ยนะรากศัพท์เดิมมานะเออแปลว่าแม่ปิตุคืออะไรปิตุคือพ่อนะปิมาตาปิตุคุณคุณคืออะไรคุณก็คือสิ่งที่ท่านทำไว้นะคุณงามความดีนั่นแหละนะรวมๆแล้วก็คือมันแปลว่าเป็นบทที่เรานอบน้อมระลึกถึงคุณความดีของคุณพ่อและคุณแม่นะไม่ได้จบแค่นี้ข้างล่างนะและอาจริยคุณอาจริยะอาจริยะอาจารย์นะก็คือครูเนี่ยแหละนะคุณก็คือเราก็นอกจาก สำนึกนอบน้อมนะคุณของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สำนึกบุญคุณของอาจารย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นโอ้โหตั้งชื่อมาขนาดนี้แล้วแน่นอน วัตถุประสงค์ของการแต่งเรื่องนี้นี่มันคืออะไรมันคือการที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีความกตัญญูปลูกจิตสำนึกที่ดีให้เรามีความกตัญญูต่อใครต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูนั่นเองนะ แล้วใครเป็นคนแต่งนะจะให้เราสำนึกอะไรอย่างนี้นะก็คือพระยาศรีสุนทรโวหารเอ๊ะพระยาศรีสุนทรโวหารนี่คือใช่สุนทรภู่หรือเปล่านะไม่ใช่นะ สุนทรภู่นั่นคือขุนสุนทรโวหารนะเออ นะพระยาศรีสุนทรโวหารนี่ก็คือ อ่า ชื่อเดิมมันคือน้อยอาจารยังกูลอันนะเออนั่นแหละเป็นคนแต่งขึ้นนะใช้อะไรเป็นคนแต่งความจริงมันก็ถกเถียงกันอยู่ว่าระหว่างกาบยานีสิบเอ็ดกับ อ่าอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดเนี่ยใช้อะไรแต่งกันแน่ความจริงมันน่าจะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์นะเพราะว่าบาง บางบางตำแหน่งที่มันบังคับละหุคารุอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มันก็บอกอยู่นะ มันก็น่าจะเป็นเอ่อ อินทรวิเชียรฉันท์แต่ว่าอย่างในสมัยก่อนเนี่ยคนเขาไม่ค่อยเคร่งฉันทลักษณ์มากนะอย่างอย่างดูอย่างที่เป็นกลอนสินะกลอนบทละครอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้ เออเรื่องอะไรเรื่องอิน เออเรายังไม่ได้เรียนนะเรื่องอีเหนาอย่างเงี้ยกลอนบทละครนะคำมันก็จะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะฉันทลักษณ์เนี่ยเขาก็ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะฉันทลักษณ์ก็ยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะคนที่มาทำให้ฉันทลักษณ์ของเรื่องเอ่อของฉันเนี่ยมันชัดก็คือในชิดบุรทัศน์นะชิดบุรทัศน์เนี่ยแต่งเรื่องเอ่อ สามัคคีเพศนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนตอนม หกนะพอชิดบุรทัศน์มาแต่งที่มันตรงฉันทลักษณ์เป๊ะๆเนี่ยเราก็เลยนิยมแต่งตามเหมือนที่สุนทรภู่แต่งกลอนสุภาพให้มี เจ็ดถึงเก้า คำเป๊ะๆเนี่ยเออมีพยายามให้ได้แปดคำเนี่ยมันจะได้เพราะเนี่ยเออคนก็เลยแต่งตามนะว่าสุดท้ายนะมันก็เกิดเป็นขนบขึ้นมาเกิดเป็นการแต่งตามขึ้นมาจนกลายเป็นขนบนะแล้วสุดท้ายแล้วก็เคร่งฉันทลักษณ์ เอออยู่ช่วงหนึ่งนะ เออแต่ช่วงนี้ก็เริ่มกลับไปไม่เคร่งฉันทลักษณ์อีกแล้วนะถ้าเคยถ้าใครอ่านแบบพวกกรของกวีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเออมันก็จะมีวรรคแรกมันก็จะไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกเออเอากลับมาของเราดีกว่านะ เอาแล้ว ใครตะกี้นี้ใครแต่งนะ พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยังกูลนะน้องนะไม่ใช่สุนทรภู่นะเออแล้วก็ใช้อินทรวิเชียรฉันท์แต่งนะหรือว่า บางคนมันก็ยังเถียงกันอยู่ว่าเป็นอินทรวิเชียรฉันท์หรือว่ากาบยานีนะเออก็อินทรวิเชียรฉันท์นั่นแหละนะเพราะว่าเดี๋ยวอ่านไปเนี่ยน้องก็ คงจะรู้ว่า อ๋อมันมันน่าจะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์เนาะเราไปดูตัวบทก่อนความจริงเนี่ยพระยาศรีมันมีอยู่สองเรื่องนะในเรื่องนี้ก็คือบทนมัสการมาตาปิตุคุณหนึ่ง หนึ่งเรื่องแล้วก็บทนมัสการอาจริยคุณอีกหนึ่งเรื่องนะแล้วใครเป็นคนแต่งทั้งสองเรื่องก็คือพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจริยังกูลเนี่ยแหละนะเออ อ้าวคราวนี้ เราก็ มันก็จะขึ้นว่าข้าขอนบชนกคุณชนกก็คือพ่อถูกไหมชนกคุณชนนีเป็นเขามูลไหมเออผู้กอบนุกูลภูลพดุงจวบเจริญไว้อันเนี้ยเขานิยมอ่านเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำนองสรพัญญะนะถ้าเป็นทำนองสรพัญญะทำความจริงทำนองสรพัญญะนี่ก็มีหลายทำนองนะพี่ก็จะเอ่อเรียกว่ามา example ให้น้องฟังสักนิดนึงนะเออพี่ก็ไม่ได้ว่าเก่งนะพี่ก็อ่านได้ถามว่าเพี้ยนไหมมันก็เพี้ยนนั่นแหละเออ ข้าขอนบชนกคุณชนนีเป็นเขามูลผู้กอบนุกูลพูนประดุงจวบเจริญวัยฟูมฟักทนุถนอมบ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกายมันก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เป็นทำนองสารพันยะแบบทั่วไปปกตินะ เออ เนี่ยเขาก็จะนิยมอ่านเป็นแบบนี้แล้ว ตัวบทหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงสิ่งที่พ่อแม่ทำให้เรานะว่าพ่อแม่เนี่ยลำบากแค่ไหนนะเออแล้วก็พระคุณท่านเนี่ยมากมายมหาศาลแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูน้องเราอ่านไปด้วยกันก็ได้เพราะมีห้าบทเองมันไม่ยาวนะข้าขอนบชนกคุณชนนีเป็นเขามูลผู้กอบนุกูลพูนพดุงจวบเจริญวัยคำว่าผู้กอบนุกูลพูนพดุงจวบเจริญวัยก็คือคนที่ ดูแลเราอะนะพดุงจวบก็คือพดุงก็คืออุ้มไว้ประคองไว้นะจนเจริญวัยเจริญวัยนี้ก็คือโต นะฟูมฟักทนุถนอมบ่บำราดนิราไกลไอ้คำว่าบ่บำราดก็คือไม่ห่างเลยดูแลทนุถนอมนี่ไม่ห่างแสนยากเท่าไหร่แม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากตรากตรำแค่ไหนก็ ไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะเออพ่อแม่เลี้ยงเรามานี่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยเรื่องที่หนักแค่ไหนก็ตามนะท่านก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากของท่านหรอกนะตรากทนระคนทุกถนอมเลี้ยงฤดูวายปกป้องซึ่งอันตรายจนได้รอดเป็นกายาคือแม้ว่าจะทุกข์จะทนอะไรแค่ไหนท่านก็ปกป้องเราเสมอจนเราเนี่ยรอดมามีชีวิตรอดมาจนโตนะเปรียบหนักชนกคุณชนนีคือภูเขาก็คือเปรียบบุญคุณของ พ่อคุณแม่เนี่ย เป็นภูเขาใหญ่พื้นพระสุนทราก็บ่เทียบบ่เทียมทันแล้วก็แผ่นดินเนี่ยมันก็มันก็เทียบไม่ได้หรอกนะเทียบกับบุญคุณของ เอ่อ ของคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้นะเหลือที่จะแทนทศจะสนองคุณานั้นแท้บูชนัยอันอุดมเลิศประเสริฐคุณเห็นไหมความที่เหลือที่จะแทนทศคือเราตอบแทนบุญคุณในชาตินี้คงตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ของเราไม่หมดหรอกนะเออ เพราะว่าแท้บูชนัยอันอุดมเลิศประเสริฐคุณบุญคุณท่านประเสริฐ มากๆนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่เอาน้องจบแล้วเผลอๆจบแล้วเออ ไม่ใช่เผลอๆนี่แป๊บๆจบแล้วนี่คือเรื่องทั้งหมดนะ สรุปเป็นใจความได้ว่าเขาก็พูดถึงว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากแค่ไหนพ่อกับแม่ก็ไม่เคยท้อถอยเลยนะเออไม่เคยท้อถอยเลี้ยงเรามาก็ เนี่ยก็เปรียบบุญคุณของท่านเนี่ยเหมือนกับ ภูเขานะ เออ ภูเขาใหญ่นะแล้วก็ อ่าชนนีคือภูผาใหญ่พื้นพระสุธาไม่ใช่ใหญ่พื้นความจริงมันคือภูผาใหญ่นะมันฉีกคำอยู่นะเออ เห็นไหมเนี่ยมันก็จบแล้วนะเออไม่ได้มีอะไรมากมายก็สุดท้ายก็บอกว่าบุญคุณของท่านยังไงชาตินี้เราก็ทดแทนไม่หมดหรอกสำหรับบุญคุณของ พ่อแม่ของเรานั้นนะจบสำหรับนมัสการมาตาปิตุคุณเราไปว่ากันต่อที่บทนมัสการอาจริยคุณนะมันก็จะ ขึ้นคล้ายๆกันนะอันหนึ่งข้าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุณอบเอื้อและเจือจุนอนุสาสทุกสิ่งสันนั่นอันนี้เอามาสั่นนะเพราะว่าพอผ่านมาใส่อ่าธนาคารเข้าไปนะเออ อ้าวเรามาดูบทนมัสการอาจริยคุณและเดี๋ยววันนี้แป๊บๆเลิกแล้วนะเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยวิเคราะห์คุณค่าเสร็จสับเรียบร้อยเลิกนะอ้าวอันหนึ่งค่าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุณโอบเอื้อและเจือจุนอนุสารทุกสิ่งสรร นะอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยขอ คำนับน้อมก็คือขอขออะไร ขอคำนับก็คือขอบูชานะเออขอทำความเคารพต่อใครต่อพระครูต่อพระครูนี่ไม่ใช่เป็นพระนะเออต่อครูนะ ครูผู้การุณการุณที่นี่ก็คือมีเมตตานะที่โอบเอื้อและเจือจุนก็คือเอ่อ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราอะอนุสาสทุกสิ่งก็คือให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอันคือครูเนี่ยเป็นคนสอนให้รู้จัก ผิดชอบชั่วดีนั่นเองนะชี้แจงและแบ่งปันขยายอรรถให้ชัดเจนขยายอรรถอรรถนี่คือเขาเรียกว่าข้อความหรือคำนะขยายอรรถให้ชัดเจนก็คือมีอะไรที่เราไม่เข้าใจครูก็มาพูดให้เราเข้าใจนะเออก็มันก็เหมือนกับสิ่งที่พี่พูดอยู่ตอนนี้นี่แหละขยายอรรถให้ชัดเจนเนี่ยนะแต่ไม่รู้ว่าน้องจะชัดเจนไหมเออน้องก็น่าจะชัดเจนอยู่นะจิตมากด้วยเมตตาและกรุณาโบเอียงเอ็นเนี่ยครูเป็นคนที่มีเมตตาและกรุณาไม่ลำเอียงนะบ่เอียงเอ็นเหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคมแกล้งที่ แกล้งเนี่ยแปลว่าตั้งใจนะในสมัยก่อนเนี่ยเออแกล้งนี่แปลว่าตั้งใจนะเหมือนท่านมาแกล้งเหมือนท่านตั้งใจมาเกณฑ์เราอ่ะเกณฑ์ก็คือเกณฑ์คืออะไรเกณฑ์ก็คือมาเข็นเรานะเข็นเราให้ฉลาดและแหลมคมเห็นไหมเออท่านตั้งใจให้มาทำให้เราฉลาดและแหลมคมนะเออเขาบอกว่า ครูคือผู้ที่ปั้นดินให้เป็นดาวนะเออแต่หลังๆมาเนี่ยมันก็มีคนเอามาล้อๆนะเออครูเป็นคือผู้ปั้นดินให้เป็นดาวไม่ใช่ปั้นดินให้เป็นควายนะเออเพราะฉะนั้นแล้วหนูก็เลือกเอานะว่าหนูจะเป็นดินหรือควายของครูนะเออ ทุกคนคงอยากเป็นดาวหมดเลยนะคงไม่มีใครอยากเป็น ควายหรอกมั้งอย่างนี้นะ เอออ้าวต่อขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงมหะโมหะคือความลุ่มหลงนะขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงมก็คือ เขาเรียกว่าครูมาชี้ ชี้ทางสว่างนะให้กับเรานะกังขานะอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจกังขาคือความไม่รู้ความสับสนนะอารมณ์ไหนก็ตามที่ไม่ใช่อารมณ์เรื่องไหนก็ตามที่เรายังไม่เข้าใจท่านก็มาบอกให้เรามาสอนเราจนเราเข้าใจนะคุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิศณแดนไตรควรนึกและตรึกในจิตน้อมนิยมชมไหมคุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิศณแดนไตรความจริงพระคุณของครูนี่จะมาชี้ทางสว่างให้เราเนี่ยนะคือการให้ปัญญาเนี่ยควรนับว่าเลิศณแดนไตรคือ คือสุดยอดอะในแดนไตรไตรคือที่ไหนไตรคือสามถูกไหมแดนไตรคือสามโลกสามภูมิมีที่ไหนบ้างมี สวรรค์มีมนุษย์แล้วก็มีข้างล่างเป็นนรกนะเออ นะอ้าวควรนึกและตรึกในก็คือลองคิดไตร่ตรองให้ดูซิลองคิดดีๆซิ นะลองคิดให้ดีสุดท้ายแล้วก็จิตน้อมนิยมชมนะจิตน้อมก็คือเราเนี่ย เอาเคารพครูนะด้วยจิตใจของเรานะด้วยใจแท้จริงของเราจบแล้วสรุปแล้วเป็นความได้ว่าครูเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้เราฉลาดครูเป็นผู้ที่มีเมตตานะเมตตาช่วยเหลือเราทุกอย่างมา มาสั่งสอนเราให้ ให้รู้จักนะให้ฉลาดนะแล้วก็มาชี้ทางสว่างให้กับเรานะก็พระคุณของครูเนี่ยก็ ก็ประเสริฐนะในในสามโลกก็คือโลก สวรรค์ โลกมนุษย์แล้วก็โลก โลกนรกนะเออก็โลกข้างล่างอบายอบายภูมิเนี่ยนะเออ อ้าว เรามาดูซิทีนี้ เรามาดูคุณค่าละกันคุณค่านะคุณค่าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ อยู่สี่ด้านนะสำหรับม.ปลายคุณค่าด้านแรกคือคุณค่าด้านข้อคิดหรือเนื้อหาเราได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องที่เราดูไปนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> คุณค่าด้านสังคมสิ่งที่ เราอ่านเนี่ยบทนมัสการมาตาปิตุคุณและอาจาริยคุณเนี่ยมันบอกเราได้ยังไงว่าสังคมเขาเป็นสังคมยังไงนะมีเกิดอะไรขึ้นบ้างในสังคมนะมีวัฒนธรรมอะไรอยู่นะ <coughs> ต่อไป คุณค่าด้านที่สามก็คือคุณค่าด้านภาษาหรือวรรณศิลป์ภาษาที่เขาใช้เนี่ยเป็นยังไงมันง่ายมันยากมันมันกินใจไหมนะเออ สุดท้ายแล้วก็คุณค่าด้านอารมณ์เราอ่านแล้วเป็นยังไงความรู้สึกที่เราอ่านจบแล้วโอ้โหเราอินมากเลยอ่านแล้วโกรธมากอ่านแล้วโอ้โหร้องไห้อ่านแล้วซึ้งนะเออ อ่านแล้วตลกมากเลยอ่านแล้วโอ้โหเห็นภาพสวยเป็นภาพแบบสวยงามมากเลยพี่นะอันนี้ก็คือคุณค่าด้านอารมณ์นะอ้าวเราไปดูคุณค่าด้านข้อคิดนะอ่าน้องลองคิดก่อนน้องน้องพักวิดีโอไว้ก่อนนะน้องน้องลองคิดก่อนว่าคุณค่าด้านข้อคิดที่น้องได้นะจะตรงกับพี่หรือเปล่านะตรงหรือไม่ตรง ไม่สำคัญเพราะคุณค่าเป็นเรื่องของเป็นเรื่องส่วนบุคคลคุณค่าคือประโยชน์ที่ คุณค่าคือประโยชน์ที่เราได้รับนะเออเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันอาจจะได้มุมมองที่ต่างออกไปถามว่ามุมมองที่ต่างออกไปผิดไหมไม่ผิดนะเออน้องก็ดีซะอีกน้องจะได้มุมมองที่ที่มากขึ้นนะจะได้เยอะมากกว่าพี่นะโอเคนะเออพอแล้ว อ้าวพักเสร็จแล้วนะอ้าวพักเสร็จแล้วเรามา กลับมาดูนะ กลับมาดูคุณค่าด้านข้อคิดของเราคุณค่าด้านข้อคิดคืออะไรคุณค่าด้านข้อคิดก็คือ อะไรน้องได้อะไรนะน้องได้น้องได้ น้องได้อะไรนะพี่ได้ความจริงแล้ว พี่ได้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเหนื่อยนะกว่าที่เราจะเลี้ยงเรามาโตเนี่ยเออเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตอบแทนบุญคุณของท่านซะนะเออมันเป็น <laughs> จริงๆน้องอาจจะรู้สึกว่า เทปนี้มันเป็นเทปที่เรื่อยๆเนื้อเอื่อยๆไปเรื่อยๆนะเพราะว่า เป็น มันเป็นเรื่องคำสอนนะเนาะเอาจริงๆอันนี้เป็นคำสอนนะเนี่ย เออเป็นคำสอนเป็นบทบูชาอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะไม่ได้อ่าทำมวลมากก็ไม่ได้ก็จะไปซนมากก็ไม่ได้นะต่างกับมันก็จะต่างกับวรรณคดีเรื่องอื่นๆนะถ้าวรรณคดีเรื่องอื่นป่านนี้พี่พ่นไฟไปแล้วนะอ้าว คุณค่าด้านข้อคิดก็คือเนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยเลี้ยงเรามาด้วยความรักด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ตอบแทนบุญคุณท่านเถอะนะตอบแทนบุญคุณที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือการที่ไม่ทำให้ท่านเสียใจนะการทำยังไงท่านถึงจะไม่เสียใจก็อยู่ในโอวาทของท่านนั่นแหละนะเป็นเด็กดีนะเออช่วยงานบ้านบ้างอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะผมจริงนะยุคนี้ก็คงจะเป็นตั้งใจเรียนนะเนาะแล้วก็รีบค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็เดินทางตามทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออนะนี่ก็คือคุณค่าจากบทนมัสการมาตาปิตุคุณส่วนเรื่องอาจาริยคุณนี่ก็คือ ครูเนี่ยก็เป็นคนที่มีเมตตานะเออถึงแม้ว่าจะมีข่าวครูออกมาบ่อยๆก็ตามเถอะนะ เออความจริงครูที่ดีก็มีเยอะนะครูที่ไม่ดีก็ก็มีแหละนะแต่ว่า เราเห็นนะข่าวแล้วก็เห็นสื่อเนี่ยนำเสนอบทที่ ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะเออ อ้าวครูเนี่ยเป็นผู้ที่มีเมตตาแล้วก็มาสั่งสอนเราให้ให้เราได้รู้จักหลายๆอย่างนะทั้งความรู้แล้วก็การใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะสำนึกในบุญคุณของท่านนะเห็นไหมว่า เรื่องนี้เขาไม่ได้ให้เรา ตอบแทนบุญคุณของครูแต่ให้เราตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ในขณะที่บุญคุณของครูเนี่ยเราสำนึกนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ก็ไม่อยากเปรียบเทียบว่าอันไหนดีอันไหนอันไหนดีอันไหนยิ่งใหญ่กว่ากันคือแต่ละคนก็ แต่แต่ละบทบาทหน้าที่มันก็แสดงออกต่างกันเนาะเออเพราะฉะนั้นนี่คือข้อคิดหรือคุณค่าที่เราได้นะ โอเคไหมอ้าว อาจจะจบแล้วนะเนี่ยต่อไปคุณค่าด้านสังคมคือด้านสุดท้ายแล้วคุณค่าด้านสังคมเนี่ย พี่จะบอกว่าเนี่ยเขาสั่งสอนเราแสดงว่าในสังคมเรา นับถือหรือว่าต้องการคนที่เป็นยังไง เป็นยังไงนะถูกน้องต้องการคนกตัญญูนะไม่งั้นเขาไม่นะไม่นั่งมันมานั่งสอนเราหรอกว่าเออคนดีอย่างง้นอย่างนี้นะต้องทำตัวยังไง นะเขาไม่มาสอนเราหรอกแต่เนี้ยเขาอยากให้เราเป็นคนดีไงเออเป็นคนกตัญญูนะ เออให้ความสำคัญกับความกตัญญูถูกไหมเออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา เรามีความเชื่อว่า เนี่ยนะ พ่อกับแม่เป็นพ่อแม่แล้วก็ครูเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องน่าเคารพกราบไหว้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็นับถือนะนอกจากจะให้ความสำคัญกับความกตัญญูแล้วเราไอ้เรื่องนี้มันยังสะท้อนให้ว่า บุคในสังคมเราเรามีบุคคลที่ควรยกย่องควรนับถือที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูของเรานั่นเองเห็นไหม นี่คือคุณค่าด้านสังคมน้องบอกว่าโอ้โหมันมันมองตรงนี้ได้อีกไหมมองตรงนี้ได้อีกไหมได้นะน้องเออ นอกจากนี้มันยังมี น้องยังเห็นศาสนาแวบๆเข้ามาเลย แวบๆตรงไหนพี่ถือว่าเลิศนะแดนไตรไง แดนไตรนะนั่นก็คือสามโลกสามโลกที่ว่าก็คือโลกสวรรค์มนุษย์แล้วก็นรกนะพอมีสวรรค์มนุษย์นรกเข้ามานี้แล้วมันทำยังไงนะมีความเชื่อเกี่ยวเรื่องนี้เรื่องนี้ความเชื่อเกี่ยว เรื่องโลกเนี่ยมาจากไหนมาจากศาสนาแน่นอนไงศาสนาอะไรศาสนาพุทธแค่นี้มันก็รู้แล้วว่า เราเนี่ย ในสังคมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธและศาสนาพุทธเนี่ยให้ความสำคัญกับ ความกตัญญูนะความจริงทุกศาสนาให้ความสำคัญหมดนะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น มันเล่าผ่านมาไงความจริงมันบอกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่ชื่อแล้วบทนมัสการมาตาปิตุคุณและอาจาริยคุณเนี่ยภาษาก็คือภาษาเรียกว่าภาษาบาลีเนาะเออนมัสการเนี่ยเขา ก็ใช้กับ พระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วมันมันมองเห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าตรงนี้มันชัดไงเออถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่ว่าน้อย ถึงจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอออาจจะพูดได้ว่าอย่างนี้ก็ได้นะนี่คือคุณค่าด้านสังคมที่เราได้ไม่น่าเชื่อนะว่าเอ๊ะ บท แค่สิบบทเนี่ยมันจะมองเห็นอะไรได้มากมายขนาดนี้นะบางคนน้องอาจจะมองบางคนอาจจะได้ลึกมากกว่าพี่นะถ้าเกิดว่าได้ลึกมากกว่าพี่นี่ก็อย่าลืมไปคุยกับเพื่อนๆนะอย่าลืมไปแชร์กันน้องจะได้ จะได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นนะแล้วก็ถามว่าแต่ละคนที่ได้มาอย่างนี้แปลกไหมไม่แปลกหรอกนะเออนะถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกเออนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปแชร์กับเพื่อนเราก็จะได้อะไรที่มันมากขึ้นสุดท้ายคุณค่าด้านภาษาพี่ถามจริงอันเนี้ยภาษายากไหม ไม่ยากนะพอภาษาไม่ยากมันทำให้เราอ่านแล้วเราเข้าใจง่ายนะพอเข้าใจง่ายแล้วยังไงต่อพอเข้าใจง่ายแล้วเราก็สามารถซึมซับได้ง่ายพอซึมซับได้ง่ายเราก็จะสามารถทำตามได้อะไรก็ตามที่เราไม่เข้าใจเราก็ไม่สามารถทำตามได้ถูกไหมวรรณคดีเรื่องไหนก็ตามที่มันใช้คำยากมากๆนะ เราก็จะงงพองงเราก็ไม่เข้าใจมันต้องการสื่ออะไรกับเราวะมันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะเออเห็นไหม นี่คือคุณค่าด้านภาษาอย่างแรกเลยคือคุณใช้ภาษาง่ายอย่างที่สองคือมีการเปรียบเทียบน้องเปรียบเทียบตรงไหนเปรียบเทียบตรงพระคุณของพ่อกับแม่เนี่ยไงเปรียบหนักชนกคุณชนนีคือภูผาเห็นไหมอันนี้เป็นการเปรียบเทียบแบบไหนระหว่างอุปมากับอุปลักษณ์ เป็นการเปรียบเทียบแบบลืมไปหรือยังอันนี้เรียนมาโอ้โหตั้งแต่มมสองมสามเราก็เรียนมาแล้วเนี่ย นะมสามเรียนมาแล้วใช่ไหมเออ อ้าว อุปลักษณ์ไงตรงไหนตรงคำว่าคือไงเปรียบหนักชนคุณชนนีคือภูผาคือภูผาเปรียบ พระคุณของเปรียบบุญคุณของพ่อกับแม่เนี่ยเป็น ภูเขาเห็นไหมนี่ก็คือการใช้ภาษาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาง่ายๆนะแต่มันก็ยังคงมีการเลือกสรรคำที่ดีอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้ว เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะ คือภาษามันก็ ถามว่าสวยมากไหมมันก็ไม่ได้สวยมากอะไรหรอกนะ ก็อย่างที่บอกว่าวรรณคดีเรื่องนี้ เรียนไปเพื่อ ปลูกจิตสำนึกให้เราเป็นคนที่มีความกตัญญูเพราะฉะนั้นแล้วภาษาที่เขาให้เราเข้าใจมันก็เลยเป็นภาษาง่ายๆนะต่างกับวรรณคดีเรื่องอื่นที่เขาเล่าเรื่องพวกความสวยงามนะอย่างเช่นที่เราเรียนมาตอนมสามก็คือเรื่องรามเกียรติ์ถูกไหมรามเกียรติ์นั้นนะเป็น ก็คือเป็น เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับพระนารายณ์มันก็จะใช้คำศัพท์ยากแล้วก็ เป็นเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับกษัตริย์เนี้ยเราก็จะใช้คำยากนะแต่เนี้ยเป็นเรื่องที่ให้เราทำตามเขาก็จะใช้คำง่ายๆนะดูอย่างเรื่องอะไรที่น้องเรียนผ่านมาดูอย่างนั้นก็ได้ กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าตอนเราเรียนมาตอนมสองเนี่ยนะ อ่า เนี่ยวังเอ๋ยวังเวงง่าเง่งย่ำข้ามไรคางขานเนี่ยความเห็นไหมคำมันก็ ไม่ได้ยากนะเพราะเขาจะให้เราทำตามนะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสอนมันจะเป็นคำไม่ยากนะเนอเดี๋ยวเราตอนม สี่ ก็จะเจออีกเรื่องนึงคือเรื่องมงคลสูตรนะอันนั้นก็ไม่ยาก นะวรรณคดีอะไรเป็นคำสอนถ้าเกิดว่ามันยากเราจะไม่เข้าใจแล้วเราจะทำตามไม่ได้เนาะเออครั้งนี้ หมดแล้วนะเดี๋ยวครั้งหน้าก็ มารอลุ้นกันว่าจะเป็นวรรณคดีหรือหลักภาษานะถ้าเกิดว่าเห็นพี่นั่งโต๊ะอย่างนี้นะหรือบอกถ้าเห็นว่าพี่นั่งโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นวรรณคดีแน่นอนนะเพราะว่าวรรณคดีหรือส่วนใหญ่มันเรื่องค่อนข้างยาวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นพี่ยืนนะเอออันนั้นก็จะเป็นหลักภาษาจะเป็นเรื่องอะไรนั่นคอยมาลุ้นกันอีกทีนึงซึ่ง หลักภาษาม สี่ มันก็ เป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องคล้ายๆเดิมนะกับเรื่องกับเรื่องของม สาม มีการเขียนธรรมดามีการอ่านมีหลักภาษาบ้างนะเรื่องภาษาต่างประเทศนะเรื่องพันเอออย่างเงี้ย เนาะเอาละไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้พี่ไปแล้วนะใครเจอกันครั้งแรกก็ ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าพี่นะเออครั้งนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสอนก็เลย อืม รอเดี๋ยวน้องต้องเจอพี่พ่นไฟในวรรณคดีนะโอเคไหมเดี๋ยว ไปแล้วอ่ะเออบ๊ายบายนะวันนี้แป๊บเดียวโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะสวัสดีจ้า